จุงกะสวัสดีครับเพื่อน YouTube Facebook ทางด้านไลน์นะครับ วันนี้ช่างตัดผมไม่ได้พาเพื่อนมาซ่อมพัดลมแล้วนะครับ ก็คือ วันนี้เรามาลุยในเรื่องของการซ่อมตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้ากันครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราลุยกันใหม่ๆเลยครับ สิ่งที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับนี่ อ่า นี่คือถังออกซิเจนนะครับ อันนี้เป็นถัง ไนโตรเจนนะครับหรือไนโตรเจนนั่นเอง ครับซึ่งชุดนี้นะครับเขาก็จะมี เกจมาให้เรานะครับ แล้วก็ หัวนะครับ อันนี้คือหัวหัวแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ครับกันครับก็จะมีสายแถมมาประมาณสามเมตรกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ
กี่บาทอะลูกครับ
ก็ ครับเพื่อนครับในนี้ก็จะเขียนเขียนว่านะครับชุดชุด เครื่องอ่าชุดเชื่อมสนาม นี้สามารถเชื่อมและตัดนะครับ ติดตั้งและบริการงานแอร์นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายง่ายครับสะดวกเกจวัดความดัน แก๊สออกซิเจนนะครับ แล้วก็เกจวัดความดัน เอทิ เอทิลีนนะครับ แล้วก็ท่อบรรจุแก๊ส นะครับออกซิเจนนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า คิวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็ท่อบรรจุแก๊ส โปรเพนนะครับ ขนาด ห้า กิโลนะครับ แล้วก็ชุดเชื่อมพร้อม ก๊าซเชื่อม ห้า ห้า ก้านนะครับ อ่า ก็มีสายทนแรงดันสูงนะครับ สามร้อย พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ตะแกรง อ่า พร้อมรถเข็นนะครับ ชุด ความยาว อันนี้เขาไม่บอกเนาะ ก็ เขาก็เขียนใบเสร็จมาให้ผมนะครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะเรียนรู้ไปกับช่างตัดผมก็ ติดตามนะครับ แล้วก็ลุยไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ครับก็มีชุด หนึ่งชุดนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็ทั้งหมดนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นชุดทั้งหมดนี้เลย แล้วก็มีถัง ถังให้เราหนึ่งใบ แล้วก็ถัง ไนโตรเจนหนึ่งใบ ออกซิเจนหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ชุด สายไฟอ่าสายแรงดันสูงนะครับ แล้วก็หัวหัวแก๊สนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ตีราคามานี่ครับ สามพันเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ผมจะซื้อแวคคัมมานะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้นะครับ ก็ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแวคคัมกันครับ นี่ครับ ก็เอาแบบพอใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ มันจะมีหลักหลายพันนะครับ ครับ นี่ก็มีน้ำยา มาให้เราหนึ่งขวดนะครับ นี่ผมก็แกะเป็นครั้งแรกครับ มาถึงก็แกะให้เพื่อนได้ดูกันเลย ก็จะถอดออกมา ราคาไม่แพงมากนะครับ เรา มาลุยกันแบบต้นๆนะครับ เริ่มต้นกันด้วยราคาที่ ไม่สูงมากนะครับ นี่ครับ เครื่องแวคคัมนะครับ ก็ หลายคนนะครับ ที่จะอยากจะเรียนรู้ในการซ่อม แอร์นะครับ แล้วก็ซ่อมตู้เย็น ก็เครื่องซักผ้านะครับ คือเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ แต่ใช้ได้ตลอดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ จะแกะออกเลย เพราะว่าเรา ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ ครับสำหรับเครื่องแวคคัมนะครับ ก็จะมี นะครับแบบนี้เลย ประมาณนี้เนาะ ก็เสียบไฟได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขนมนะครับ กันชื้น นะครับ เอ่อ เอาตรงๆเลยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องมือช่าง แบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยาก จะติดตามช่องเกษตรศาสตร์หรือช่างตัดผมนะครับ แล้วเราจะลุยไปด้วยกันนะครับ ก็กดติดตามด้านล่าง กดลูกกระดิ่งไว้นะครับ เริ่มตั้งแต่ซื้อเครื่องมือเลยครับ จน วิธีการซ่อมแล้วก็มาดู ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดท่อนะครับ ซึ่ง ผมก็ซื้อในราคา นี่ครับถูกๆเนาะไม่แพงมากนะ ครับอ้าวไม่ใช่ ตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวนี้ นี่ก็ไว้ตัดท่อทองแดงนะครับ ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุน นะครับ ก็จะมีนะครับมีเลื่อนเลื่อนเข้านะครับ ตัดตัดได้ตั้งแต่ท่อเล็กๆนะครับ จนถึงท่อขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ท่อเล็กแล้วก็หมุนไปเสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุนมันก็ขาดนะครับ แค่นี้เอง ถ้ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็คลายมันออกมานะครับ คลายออกมานี่ นะครับ คลายมาแล้วก็ใส่ท่อลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ควงควงควงอย่างนี้ครับ แค่นี้มันก็ขาดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ก็อีกเครื่องมืออีกขนาดนึง แล้วก็จะมีตัวบานหัวนะครับ บานหัวท่อทองแดง อันนี้เราก็ต้องซื้อมานะครับ เดี๋ยว เราก็จะมาซื้อเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ จนสามารถที่จะ ทำในเรื่องของช่างได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะจบคลิปสั้นๆลงแค่นี้นะครับ คลิปต่อต่อไปนะครับ เราก็จะมาลุยในการซ่อมนะครับเรื่องของตู้เย็น ครับเครื่องซักผ้านะครับ อาจจะเลยไปถึง ไปถึงแอร์เลยนะครับคือ ไหนๆเราก็เป็นช่างนะครับรวบไปให้หมดเลยนะครับรวบไปมันช่างเลยนะครับใครมีอะไรปัญหาอะไรมาเราซ่อมได้ทั้งหมดทุกอย่างนะครับ มันจะมีดูใน YouTube นะครับแล้วก็เพื่อนนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากเก่งเร็วก็ไปเรียนซ่อมเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากไปเรื่อยๆก็มาดู YouTube แล้วก็ลุยไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ กดติดตามด้านล่างนะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยครับเวลาผมลงคลิปหลังเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับติดตามมันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับติดตามก็กดเสร็จนะครับมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับกดรูปกระดิ่งอีกทีหนึ่งนะครับนั่นแหละครับแล้วผมลงคลิปหลังมันจะเด้งขึ้นให้เพื่อนได้เห็นกัน คลิปหลังคลิปหน้ามาเจอกันนะครับคลิปนี้เอาเรื่องของเครื่องมือช่างเล็กๆน้อยๆฝาก คลิปหน้าเจอกันใหม่จุมกัสสวัสดีครับ